นะฮะไม่ต้องติดต่อทนาย ไม่มีขั้นต่ำของความเสียหายนะเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทสองร้อยบาทคุณส่งฟ้องได้หมดเลยส่งฟ้องเลยนะด้วยตัวเอง เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผม ดูโทรทัศน์นะฮะ
ครับพี่
ก็จริงๆดู YouTube แหละก็
อา
เห็นข่าวจากไทย พี บี เอส นะฮะบอกว่ามีการเปิดแผนกใหม่นะครับเขาเรียกว่าแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ศาลแพ่ง
อืม
นะฮะอ่า
ครับ
บางคนเห็นแผนกนี้เนี่ยก็จะบอกโอ้ก็ศาลเขาก็เปิดแผนกใหม่ไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลย
ครับผม
นะครับผมจะบอกว่าโดยโดยตัวผมเองเนี่ยพอผมฟังเนี่ยในฐานะของคนที่ทำงานในวงการ Cyber Security นะครับก็จะยุ่งเกี่ยวกับการติดตามโจร
ครับ
นะฮะดูการทำงานของโจรนะฮะที่เข้ามา ลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็ ทำกระทำมิจฉาชีพเนี่ยในวงการไซเบอร์
ครับพี่
พอเราได้ยินคำว่า ออนไลน์ศาลแพ่งปุ๊บโอ้โห มันเป็นข่าวใหญ่เพราะอย่างนี้ครับ สำหรับเนื้อหาว่าแผนกคดีออนไลน์ศาลแพ่งเป็นยังไงเนี่ยทางทางเนื้อข่าวเขามีข้อมูลหมดละแต่วันนี้เนี่ย
ครับ
ผมจะมาให้ข้อมูลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรรู้ด้วยเราเริ่มได้ยินข่าวจริงๆได้ยินมานานแล้วแหละก็คือซื้อของไม่ตรงปก นะฮะ
อา <chuckles> ค่อนข้างค่อนข้างบ่อย <chuckles>
อ่า การซื้อขายของออนไลน์เนี่ยทำกันเยอะมากนะฮะบางคนสามารถไลฟ์ได้นะให้ชื่อที่อยู่
ครับ
ให้เบอร์บัญชีโอนมาเราส่งของให้ทั้งหมดนี้ทำโดยไม่ต้องผ่านแพลตฟอร์มนะฮะ
อืม ครับ
ก็จริงๆก็จะมีแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์อยู่ นะฮะบางคนก็ไลฟ์แล้วก็ขายของ คราวนี้ก็เกิดพ่อค้าแม่ค้าที่จริงๆอย่าเรียกพ่อค้าแม่ค้าเลยเรียกว่ามิจฉาชีพดีกว่านะฮะที่เห็นช่องทางนี้เนี่ยที่เป็นช่องทางหากินของคนอื่นเนี่ยมาเป็นช่องทางในการประกอบอาชญากรรม
ครับ ครับผม
นะครับก็ ไลฟ์ขาย ของดีนะเอออย่างนี้นะเยอะเลยนะราคาถูกนะ โอนมา พอคนเอ่อโอนมาก็ไม่ส่งบ้างส่งของไม่ตรงปกบ้าง นะฮะส่งของคุณภาพต่ำบ้างแล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ยก็วนเวียนอยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ย คราวนี้ทำไงอะครับเจ้าทุกข์หรือผู้เสียหายเนี่ยเขาก็อยากเอาเรื่องโดยปกติของคนก็จะบอกว่าอย่างเงี้ยต้องแจ้งความ เอาตำรวจจับเลย นะครับ เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะสำคัญอยู่ตรงนี้นิดเดียวก็คือ เรามักจะไม่ได้ข้อมูลทางด้านกฎหมายเรื่องนี้ นะครับ ก็คือมันมีอยู่นิดนึงระหว่างคำว่าฉ้อโกงกับคำว่าผิดสัญญา นะฮะผมจะแยกสองฝั่งซ้ายขวาให้เห็นนะ
ครับผม
ฉ้อโกงเนี่ยเป็นคดีอาญาผิดสัญญาเนี่ยเป็นคดีแพ่งตำรวจทำคดีอาญาเขาไม่ทำคดีแพ่งเขาไม่มีอำนาจนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ภารกิจไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของเขาแต่ถ้าคดีอาญาเนี่ยตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีอำนาจนะครับอ่ะความอาญานี้เขาดำเนินการได้โจรก็เห็นว่างั้นเขาโกงเงินโดยไม่เป็นคดีอาญาคือทำให้ธุรกรรมนั้นเป็นลักษณะของการผิดสัญญาเขากำลังโกงเงินในลักษณะของความผิดทางแพ่งทางแพ่งแปลว่าเจ้าทุกข์เนี่ยจะต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลด้วยตัวเองพระเจ้าเงินห้าร้อยบาทใครจะไปยื่นวะเช่นผมซื้อซื้อของออนไลน์อ่ะแล้วเอ่อเขาส่งโทรศัพท์เสียมาจริงๆหรือแม้กระทั่งอ่าสมมุติเขาส่งโทรศัพท์เสียมานะครับแล้วผมไปแจ้งความบอกเนี่ยผมมีหลักฐานเลยนะผมซื้อของกับคนนี้นะผมโอนเงินไปอันนี้นะนี่เลขที่บัญชีอะไรมีครบเลยตามตัวได้แน่นอนนะฮะเขาให้ชื่อที่อยู่มาด้วยผมมีบัตรประชาชนของเขาด้วยนะครับตำรวจจับหน่อยเนี่ยผมซื้อของไปจ่ายไปหมื่นกว่าบาทเนี่ยเขาส่งโทรศัพท์เสียมาให้ผมโกงผมชัดๆเลยตำรวจบอกไม่ไม่ไม่อันเนี้ยเขาทำตามสัญญาแล้วแต่มันมีความบกพร่องในสัญญานั่นก็คือเขาผิดต่อสัญญาการซื้อขายมันเป็นความแพ่งอ่ะแล้วทำยังไงมันถึงจะเป็นการฉ้อโกงเขาต้องมีเจตนาที่จะโกงคุณคุณต้องมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นชัดว่าเขาตั้งใจจะส่งของเสียให้คุณเขาไม่ได้มีความตั้งใจจะส่งของดีให้คุณเช่นมาถึงปุ๊บโทรศัพท์เก่าเปรอะเลยนะฮะแล้วก็แบบสภาพไม่เหมือนกับที่โฆษณาไว้เลย
อืม ครับ
นะฮะแล้วเขาก็ปิดเครื่องหนีติดต่อไม่ได้ไอ้นู่นไอ้นี่แล้วก็เป็นเวลานานแล้วด้วยเหมาะสมแก่การตัดสินว่าเออไอ้นี่เข้าข่ายการโกงละปัจจัยแห่งการฉ้อโกงมันมันเจาะจงมากอะด้วยเหตุนี้เนี่ยมิจฉาชีพจำนวนมากนะฮะก็เลยอาศัยช่องนี้ในการที่จะโกงเงินของคนปกติของชาวบ้านทั่วไปเนี่ยแล้วรอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีคือจากการถูกตำรวจจับจากการดำเนินการที่ที่เฉียบขาดก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าทุกข์อย่างผมเนี่ยก็จะต้องไปขึ้นศาลนู่นต้องไปนี่ก่อนเลยฮะต้องไปเขียนคำร้องนะเขียนคำฟ้องไม่ใช่เขียนคำร้องเขียนคำฟ้องคราวนี้ผมเขียนคำฟ้องผมเขียนเองเป็นไหมแอปเขียนเป็นไหมไม่เป็น
ครับ
โจรก็เลยไลฟ์บอกจะขายของโอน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 มาโอนมาโอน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  แล้ว แล้วก็ ด้วยความที่ โจทก์เนี่ยนะฮะหรือผู้ผู้เสียหายเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศเขาไม่ได้รวมกันฟ้อง แล้วกว่าที่เรื่องมันจะเป็นข่าวกว่าที่ จะถูก รวบรวมพยานหลักฐานจนสรุปได้ว่าเป็นการโกงนะฮะการฉ้อโกง นู่นบางทีต้องวิ่งไปถึงแผนกคดีพิเศษซึ่งวุ่นวายมากและเนี่ยครับคือข่าวดี จบแล้ว วันนี้นะครับถ้าซื้อของ หลักฐานครบ นะฮะหลักฐานการโอนเงินหลักฐานของเอ่อการขายนะฮะตอนที่เราได้รับสินค้าปุ๊บเราถ่ายวิดีโอตอนแกะนะครับถ่ายให้ชัดเจนนะแล้วก็ได้ของยังไงติดต่อยังไงโอนเงินยังไงวันนี้คุณไปที่เว็บไซต์ไปไปค้นหาบนบน Google เอานะก็คือแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ศาลแพ่งนะครับ จะกรอกข้อมูลส่งฟ้องทางแอปหรือทางเว็บทำได้ด้วยตัวเอง นะครับดีมากเลยนะไม่ต้องใช้ทนายอีกต่อไปนะครับ ส่งแล้วบนเว็บมีขั้นตอนเป็น step by step บอกกำกับหมดเลยเราต้องส่งหลักฐานอะไรเขียนคำฟ้องยังไงเขียนด้วยตัวเองไม่มีค่าใช้จ่าย นะฮะไม่ต้องติดต่อทนาย ไม่มีขั้นต่ำของความเสียหายนะเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทสองร้อยบาทคุณส่งฟ้องได้หมดเลยส่งฟ้องเลยนะด้วยตัวเองนะครับ แล้วพอศาลได้รับเนี่ยนะฮะถ้าทุกอย่างครบตรวจพยานตรวจหลักฐานครบศาลประทับรับฟ้องปั้ง ศาลส่งหมายเรียกจำเลยเองครับ อ่า แล้วนัดไต่สวนนัดสืบพยานนัดพิจารณาคดีทั้งหมดทำผ่านออนไลน์หมดเลยนะฮะแล้วก็จะนัดไกล่เกลี่ยนะครับซึ่งแน่นอนให้ความยุติธรรมกับ
โอ้
จำเลยนะครับ จำเลยสามารถสามารถ ยื่นขออุทธรณ์อะไรก็ตามขบวนการปกติ
ครับผม
จบแล้วเราจะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันคือการโต้ตอบ กับมิจฉาชีพ นะฮะที่หากินในสังคมและเอาเปรียบ
อืม
นะครับด้วยการโกงแบบนี้
ครับ
นะฮะและอาศัยช่องว่างว่าการดำเนินคดีแพ่งเนี่ยมันวุ่นวายซับซ้อนใช้เวลาและมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คุ้มอ่ะพันสองพันให้ให้โจรไป โอ้โห
ครับ
มันรวมวันหนึ่งหลายสิบรายเดือนหนึ่งหลายร้อยรายหันมาอีกทีนี่เป็นล้านแล้วนะ
อา ครับ
เออแล้วนี่โจรคนเดียวเนี่ยแล้วมีอย่างเงี้ยเยอะมากนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องต้องขอบคุณนะครับทางแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ศาลแพ่งอันนี้ถือว่าเป็นการบำบัดทุกข์แบบแบบตรงจุด นะครับ
อืม ครับ
อ่ะก็ลองไปดูเนื้อหาในข่าวมีทั้งการร่วมมือกับสคบร่วมมือกับตำรวจตรวจสอบข้อมูลอะไรโอ้เขาทำไปลึกมากอันนี้ถือเป็นข่าวดีข่าวดีสำหรับทุกๆคนนะฮะต่อไปนี้ซื้อขายออนไลน์ขอให้เก็บหลักฐานให้ครบนะฮะแล้วก็ขอให้ถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องนะครับแล้วถ้าถูกหลอกนะครับโดยมิจฉาชีพหมายถึงถ้าคนขายเป็นมิจฉาชีพหรือแม้กระทั่งเรารู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับตอนนี้เราสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ง่ายขึ้นนี่สุดยอดมากนะครับ
อืม ครับ
เป็นเรื่องเรื่องที่ควรรู้เนาะ
ดีเลยครับ
แล้วการทำผิดต่อสัญญาต่อไปนี้เนี่ยศาลกระโดดเข้ามาเร็วมากเลยนะเออคุณไม่รอดแล้วนะเออเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ขายที่ซื่อสัตย์นะฮะซื่อสัตย์กับลูกค้าอนาคตก็ดียอดขายก็ดี
ครับ